เอาละครับผมกลับมาในช่วงนี้นะฮะสายสุดท้ายของเราเป็นสายของน้องมิ้นฮะพอพูดถึงชื่อน้องมิ้นครับห้องแชทของเรานี่ขยับกันเยอะมากเลยนะมิ้นเล่าเหรอนะครับมีป้ายไฟรอเพื่อนมิ้นก็มานะครับแล้วก็อะไรครับเนี่ย รัตนา <laughs> รัตนาคือใครรัตนาจะมาเล่าเหรอคือหมายถึงอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวก็ไปคุยกับน้องก่อนแล้วกันนะใครที่ถือป้ายไฟรอถือขวดโซจูคอมเบรอน้องมิ้นตอนนี้พร้อมอยู่ในสายไปที่เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับเซเลบท่านนี้กัน <laughs> สวัสดีครับน้องมิ้น
สวัสดีค่ะพี่ตั้ม
เหรอได้ยินเสียงเขาเรียกว่าเสียงของคนที่ชื่อน้องมิ้นตัวเป็นๆเลยถูกไหม
ใช่ค่ะ
โอ้คุณต้องบอกเลยว่าคุณเป็นเซเลบโด่งดังมากนะฮะในห้องแชท
<laughs> อ๋อ
หัวเราะช็อกซะแล้ว <laughs> ป้ายไฟขึ้นเต็มเลยตอนเนี้ย เหมือนมีคนแซวมาว่าเอ๊ะมีเรื่องรัตนาคืออะไรฮะเขาแซวกันยังไง
อ๋อ รัตนา รัตนาเป็นฉายาของหนู
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
มันอย่าเล่าเลยค่ะมันยาว
อ้าว <laughs> โอเคก็แล้วแต่จะได้ทราบเป็นฉายาของเรานะรู้กันแค่นี้นะฮะตื่นเต้นไหมเนี่ยตอนนี้
มาก
มากใช่ไหมเป็นครั้งแรกเลยหรือเปล่าฮะ
ไม่ค่ะ
อ๋อเคยเล่าแล้วดิ
เคยเล่าบ้างแล้วแต่แบบนานมากแล้วค่ะ
โอ้ เขาเรียกว่าลำดับแรกเนาะก่อนเล่าเรื่องถ้ารู้สึกเขินตื่นเต้นตอนเนี้ยหายใจลึกๆก่อนลูกเอ้า <gasps> ขึ้นมา
<laughs>
อย่าหัวเราะสิอย่าติดหัวเราะ
โอเคค่ะ
เพราะตอนนี้เรากำลังมองเห็นสิ่งนู้นสิ่งนี้อยู่มันเป็นสิ่งเร้าทำให้เราเนี่ยมันไม่มีสมาธินะฮะเพราะ
หนูไม่ได้ดูเลยพี่ตั้มเอาเป็นว่าหนูจะตัดทุกอย่างออกไปก่อนเราจะคุยกันแค่สองคนโอเคปะ
พี่กำลัง หลับตา โอเค น้องมิ้นต้องช่วยพี่นิดนึงนะคือหลับตาก่อนแล้วจะทำให้น้องมิ้นมีสมาธิมากขึ้นโอเคไหม
ค่ะ โอเค
แล้วก็เวลาเล่าค่อยๆเล่าช้าๆนะครับเนาะ
ค่ะ
มา
พี่ตั้มคอยเบรกหนูได้เลยนะเพราะหนูจะเป็นคนพูดเร็ว
ได้เพราะถ้ารู้ว่าพูดเร็วก็ควรจะต้องเตรียมตัวพูดช้าๆสักนิดหนึ่งโอเคไหม
โอเคค่ะ
<laughs> เรื่องนอนเฝ้าพี่นะครับเรื่องของการนอนเฝ้าพี่ไม่รู้ว่าพี่คนไหนเหมือนกันนะฮะเรื่องนี้น้องมิ้นเจอมากับตัวเองถูกต้องไหมครับ
ค่ะ
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งเราจะไม่พูดถึงชื่อของโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดกำแพงเพชรเมื่อสักประมาณร่วมๆ8 ปีไหนลองมาเล่าให้พี่ตั้มฟังหน่อยนะฮะว่าเรื่องนอนเฝ้าพี่ในที่นะมิ้นไปเจออะไรมาครับ
ค่ะ ค่ะต้องขอแก้ไขเรื่องที่เกิดเนี่ยมันเพิ่งจะเกิดเมื่อตอนประมาณปลายปีที่ผ่านมา
ปลายปีนี่เองสดๆร้อนๆโอเค
ค่ะ ใช่ช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรลอยกระทงช่วงนั้นพอดี
อืม
แล้วทีนี้หนูเข้าเรื่องเลยเนาะ
จ้ะ
ทีเนี้ยหนูอะ ได้รับโทรศัพท์จากทางบ้านทางกำแพงว่าพี่ชายอะไปฉีดวัคซีนมาแล้วทีนี้ เขาอะนอนติดเตียงไปเลย
อืมอืม
อ่า ก็นอนรักษาตัวอยู่ประมาณ3-4 เดือน
ครับ
แล้วทีนี้เหมือนเขาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะ อาการเริ่มหนักแล้วเขาก็โทรมาบอกว่าเออช่วยกลับไปดูไปเปลี่ยนหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยไปช่วยดู
สลับ
พี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีนี้หนูก็นั่งรถจากสมุทรปราการอะกลับไปที่กำแพงเพชร
อืม
แล้วทีนี้หนูขอ อธิบาย ที่พี่หนูอยู่อะนะที่โรงพยาบาลนะคะแต่ไม่ได้แบบลงลึกขนาดนั้น
ครับ อืม
ตึกที่พี่หนูอยู่อ่ะมันจะเป็นเขาเรียกอายุรกรรมชายใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เดินเข้าไปเนี่ย มันก็จะเป็นทางเข้าแล้วช่วงนั้นนะมัน คนป่วยมันก็เยอะ
อา
แล้วทีเนี้ย เขาเรียกว่าเตียงเสริมอะค่ะพี่
ครับ
พวกพี่หนูอะเขาก็ได้ออกมานอนข้างนอก
อืม
ก็วางคู่กันเลยอะค่ะเตียง ก็จะเรียงกันไปหนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ยพี่หนูอะจะอยู่เตียงที่สาม
อืม ครับ
ฝั่งในนะคะไม่ใช่ฝั่งเตียงข้างนอก
อือฮึ
แล้วทีนี้พอ เขาเรียกว่าอะไรตรงท้ายตรงเท้าของพี่หนูอ่ะมันก็จะเป็น ประตูเข้าออกของนางพยาบาลแล้วก็จะมี
อา
โต๊ะประชุม
ครับ
ที่มันเป็นโต๊ะอเนกประสงค์ที่เขา นางพยาบาลเขาเอาไว้วางพวก เจลพวก
ก่อน อืม
น้ำเกลืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เตียง
ครับ
แล้วก็จะมีเตียงคนป่วยแล้วก็ยาวไปเลย
อืม
แล้วทีเนี้ยหนูก็มาถึงพี่หนูหนูก็ทำการสวอปอะไรพวกโควิดตรวจอะไรเรียบร้อยแล้วแล้วทีเนี้ยหนูอะก็มาคุยกับพี่หนูอะเนาะหนูก็
อืม
ถามสารทุกข์สุขดิบกันหนูอะไปถึงนู่นอะมันก็มืดแล้ว
อืม
แล้วทีเนี้ยพี่หนูเลยบอกว่าเดี๋ยวคืนนี้มึงนอนเฝ้ากูเลยนะ
เออ
จะได้ให้ หนูเอ่ยชื่อได้ไหมให้อีนั่นอ่ะมันกลับไปนอนบ้านมั่งอะไรอย่างเงี้ย
ให้
แฟนมันอ่ะ
อ๋อโอเค
ให้แฟนมันกลับไปนอนบ้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หนูบอกเออได้เดี๋ยวหนูเฝ้าเองอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เช็ดตรงเช็ดตัวคุยสัพเพเหระอะไรของหนูไปใช่ปะ แล้วทีเนี้ย มันก็มืดแล้วหนูก็ต้องหาที่หลับที่นอนหนูแหละ
ครับ
แต่เตียงของพี่หนูอะ หนูไม่สามารถที่จะลงไปนอนใต้เตียงได้เพราะเตียงพี่หนูมันเป็นเตียงแบบเตียงรุ่นใหม่ที่มันเป็นโค้งๆลงไปอะ หนูก็ต้องหาที่นอนใหม่ใช่ปะ
อืมๆ ครับ
แล้วทีเนี้ยหนูอะก็ต้องหนูว่าเห็นแล้วหนูก็เล็งใต้ ใต้เขาเรียกว่าอะไรใต้โต๊ะอะ
ใต้โต๊ะ
ที่มันกระเถิบออกไปอีกนิดนึงอะ
ครับ
หนูก็เอาเสื่อกับหมอนอะ ไป
ปู
ไปจองไว้ตรงนั้น
เออ
มันก็จะเป็นเตียงอีกเตียงนึงก็จะมีคุณตาคุณลุงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะนอนมีถังพวกถังออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ย
อา
เครื่องอะไรนักหนาก็ไม่รู้
เต็ม
เต็มไปหมดเลย
อืมอืม
ขนาดเตียงเสริมข้างนอกอ่ะมันก็ยังแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันก็เต็มทุกเตียงเลยนะคะคนป่วยอ่ะ
อืม
แล้วทีนี้ช่วงประมาณ2 ทุ่มพยาบาลนะเขาก็ต้องมาปิดใช่ไหม เรียกว่าปิดไฟอ่ะให้มันสลัวลงกว่านิดนิดนึงอ่ะเหมือนไล่ญาติอ่ะ
เออกลับได้แล้วนะแต่ถ้าเกิดจะพักก็
เออใช่ใช่
จะได้พักสายตาได้แสงไม่จ้าไป
ใช่ค่ะพอทีนี้พี่หนูมันก็กินยงกินยาหนูก็เอาเหมือนแบบ ทำอะไรให้มันเรียบร้อยแล้วหนูก็จะเอามันนอนแล้วหนูก็ต้องพักใช่ไหมหนูก็นั่งเดินทางมาหนูก็เหนื่อยหนูอะ แล้วทีนี้หนูก็ทำให้พี่หนูเสร็จสรรพแล้วหนูก็ลงไปนอน
อืม
ใต้เนี่ยใต้โต๊ะอะก็คุดคู้อยู่อย่างนั้นอะหนูก็คุมโปงอยู่
โต๊ะ
สักประมาณ3 ทุ่มมั้งนางพยาบาลเขาก็เดินไล่ปิดไฟมืดแหละ มันก็จะสลัวเห็นนิดนิดหนูก็นอนเล่นโทรศัพท์ของหนูอะ ไปปกติใช่ไหมหนูก็เหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นแหละเพราะว่าเตียงที่มันอยู่ตรงถัดจากพี่หนูอะเขาชอบเดินเดินทั้งคืนเลยไม่รู้เป็นอะไรเดินอยู่นั่นน่ะก็แก๊กก็แก๊กเดินอยู่นั่นแหละ
อืมอืม
แล้วทีนี้ หนูอะ ก็หลับไปพี่หนูอะเวลามันจะเรียกหนูมันต้องโทรมาใช่ปะช่วงนั้นประมาณ4 ทุ่มหรือ5 ทุ่มเนี่ยแหละ มันก็ปิดไฟมืดหมดแล้วหนูก็สลึมสลือเลยมันก็บอกว่า มิ้น ลุกมาห่มผ้าให้กูหน่อยดินะกูหนาวหลังเนี่ยมันก็บอกอย่างนี้เนาะหนูบอกเออเออเออ
อืม
หนูก็เปิดผ้าห่มอ่ะเพราะหนูคุมโปงอยู่ใช่ปะหนูก็เปิดผ้าห่มเวลาหนูลุกก็หนูก็ต้องหันซ้ายหันขวาใช่ไหมเพราะว่าหนูนอนอยู่ใต้โต๊ะอ่ะ
อืม
หนูว่าเห็น เหมือนแบบขา
อืม
ขาแบบขาดำๆอ่ะอยู่ข้างเตียงอ่ะ
อ้อๆ
เตียงที่อยู่ตรงข้ามอ่ะ
ครับ
แล้วมันไม่ใช่ดำธรรมดามันดำแล้วก็เหี่ยวอ่ะ
ดำและเหี่ยวคือเห็นรายละเอียดชัด
เห็น ใช่มันเห็นละเอียดถึงขนาดว่าเหมือนแบบ โปรดีเลยเห็นเลยอะเพราะว่าช่องระหว่างที่หนูกับเตียงคนป่วยอีกคนนึงของลุงอะ
อา
คือมันอยู่ไม่ไกลกันอะ
ครับ
หนูก็หลับตาแล้วก็ขยี้เอ้า ไม่มี หรือว่าเราตาฝาดวะ คือมันก็หายไปอะคือพี่ตั้งเข้าใจหนูไว้ว่า ขาใครวะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคำจำกัดความของคำว่าหายไปนั่นเท่ากับว่าเรามองผ่านมาตรงส่วนนี้เห็นขาที่มันดำแล้วก็เหี่ยว
อ่าฮะ ใช่
แล้วเหมือนกับแบบเฮ้ย
ใช่
ขาใครวะขยี้ตาเหมือนอะไรสักอย่างหันกลับไปทีไม่อยู่แล้ว
ใช่ ใช่
เฮ้ย
แล้วทีนี้หนูก็ลุกใช่ปะ หนูก็ลุกไปห่มผ้า พี่ชายหนูแล้วทีนี้หนูก็เล่าให้มันฟัง มันก็บอกมึงคิดมากตาฝาดหรือเปล่าไปนอนได้แล้ว
อืม
มันก็ไล่หนูกลับไปนอนเนาะ
ไป
หนูก็กล้ากลัวๆว่าหนูจะนอนยังไงวะก็กูเห็นอย่างเงี้ย หนูก็ต้องกลับไปนอนที่เดิม
อืม
โดยที่เอาผ้าคลุม
โป่ง
คือแล้วจินตนาการของเราอะ เฮ้ยเขาจะนั่งมองเราเปล่าวะ แล้วอันนั้นน่ะคือขาใครอะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ในจินตนาการหนูตอนนั้นคือมันกลัวกลัวจนหลับไปอะ
ครับ
พอหนูหลับไป รู้สึกตัวอีกทีคือพี่พยาบาลอะเขามาปลุกหนู
อืม
เขาบอกว่าญาติคะเดี๋ยวพยาบาลขอใช้ ที่ตรงนี้แป๊บนึงหนูก็สะดุ้งเลยลุกอย่างไวเลยหัวโขกโต๊ะดังปึ้ง
โป๊ะ
รออะไรล่ะ
อา
ก็ลุกอย่างมึนๆอย่างนั้นแหละ ไปหาพี่หนูหนูก็ไปนั่งอยู่ข้างๆพี่หนูเนาะหนูถามว่าพี่ บอลเขา
อืม
พยาบาลเขาทำอะไรกันอะ
อืม
เขาบอกว่า เตียงนั้นตายแล้วบอกเงี้ย
เฮ้อ
อืม
เตียงนั้นตายแล้ว
เตียงที่หนูเห็นนะคือเขา ตาย
เออๆ
ใช่
ครับ
เรื่องก็มีประมาณเนี้ยค่ะ
แล้วสิ่งที่พี่ชายบอกมานั่นเท่ากับว่าพี่ชายเองก็รู้อยู่แล้วว่าเตียงเนี้ยตายแล้ว
หมายถึงว่า
ตายตอนไหน
ก็คงจะตายตอนที่หนูว่าเขาคงอยู่ได้ด้วยเครื่องออกซิเจนหรือเครื่องหายใจช่วยหายใจอะ
อ๋อ ครับ
แล้วในความคิดหนูอะค่ะที่หนูเห็นอะเขาอาจจะ มามองตัวเองหรือเปล่าว่าเฮ้ยกูตายแล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยในความคิดหนูนะในความคิดหนูนะ
เฮ้ยนี่คิดดีใช่ๆพี่ว่าใช่เลย
หนูคิดว่ามันแบบประมาณเนี้ยว่าแบบ เขาอาจจะแบบตายไปตอนไหนเราอะตัวเราเองอะตัวหนูอะหนูไม่รู้แต่ทีเนี้ยตัวเขาอะเขาน่าจะรู้แล้วหนูอะดันตื่นมาเจอเขายืนมองอยู่พอดีไง
เออ อา เหมือนเขาแบบเออๆเหมือนจะมีอะไรสักอย่างเนี่ยเวลาวิญญาณที่เพิ่งอาจจะเสียใหม่ๆอะไรเงี้ยเหมือนจะมีพลังงานบางอย่างนะผมใช้คำว่าดึงดูดให้คนที่ยังเป็นคนเป็นอยู่เนี่ย ได้ไปเจอกับจังหวะนั้นจริงๆ
เขาเรียกว่าอะไรอะเสี้ยวนาทีของหนูอาจจะไปคลิกกับเขาหรือเปล่า
อืมใช้คำได้ดี ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่หนูเห็นนั่นน่ะนั่นเท่ากับว่าเตียงที่อยู่ข้างๆเราน่ะเป็นเตียงของคนไข้ที่น่าจะมีอายุเลยแหละถูกเปล่า
ใช่ใช่ค่ะเขาเป็นลุงแก่ๆที่แบบนอน เขาก็นอนแห้งๆอะที่หนูเห็นอะนะนอนแห้งๆใส่เครื่องช่วยหายใจดังปี๊ดป๊าดปี๊ดป๊าดเรื่องของเขานั่นน่ะ
อืม เออ ผมเห็นภาพนั้นเพราะว่าผมเคยอยู่กับคุณแม่ผมเข้าใจดี
ใช่
บางคนไข้อยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจจริงๆแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการรักษาที่ทั้งคุณหมอเองจะต้องมาบอกกับญาติของคนไข้ว่า
ใช่ค่ะ
ญาติคนไข้
ทำใจนะคะ
อืมจะ
จะให้ถอดเองไหมหรือว่าคุณจะเป็นคนถอด
ถูกต้อง แล้วจังหวะนั้นน่ะ
หนูก็
ผมเชื่อว่าสิ่งที่คุณเห็นเนี่ยเหมือนคนไข้ที่นอนอยู่บนเตียงอะพอ วิญญาณหลุดออกไปแล้วเขาก็มายืนจริงๆอะยืนแบบ มองดูตัวเองอะ
เหมือนเขาก็คงจะมองร่างตัวเองอะมองญาติเขาที่กำลังนอนเฝ้าเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยในความคิดหนูอะนะ
แล้ว
แล้วหนูก็เลยแบบ
เออ ยังไง
มันรู้สึกแบบ แล้วตอนเนี้ยพี่หนูที่หนูไปเฝ้าอะเขาก็เสียแล้วเหมือนกัน
พี่ที่หนูแบบ พี่เราเนี่ยนะ
ใช่หนูก็เลยยังไม่กล้าออกมาเล่า
เออด้วยความเคารพ
หนูเพิ่งจะ มาเล่าได้
พี่ชายเราเสียเพราะอะไรอะครับ
ใช่ ก็เพราะ เขาติดเตียงจนแบบว่าเหมือน
ติดเตียง
เขาเรียกอะไรอะไวรัสก็มันเข้าแบบไปตามกระแสเลือดใช่
กินข้างใน ใจเย็นนะน้องมีนพี่เข้าใจ ต้องขอแสดงความเสียใจ
หนู หนูก็เลยไม่ค่อยกล้าออกมาเล่าเวลาที่จะพูดถึงมันอะไรอย่างเงี้ย
อืมหายใจลึกๆนะพี่เข้าใจดีเคยอยู่ในจุดนี้เหมือนกันลูกนะครับพี่เขาก็
แล้วหนูมีปมตรงที่ว่าก่อนที่มันจะเสียอะ
ผมอืม
หนูอะทะเลาะกับมันโดยที่ยังไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ
อืมเคลียร์กัน
ยังไม่ได้อะใช่
เคลียร์ใจ
ยังไม่ได้เคลียร์ใจกันเลยอะ
อืม
มันก็เลย
ไม่เป็นไรน้องมิ้นฟังพี่นะ พี่เชื่อว่าน้องมิ้นเองก็คงจะเคยได้ยินประโยคเนี้ยจากหลายๆคนเหมือนกันนะลูก เคยมีคนบอกว่าถึงแม้ว่าตัวเขาอะ จะไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้แล้ว แต่ว่าใจเขาอะ ยังอยู่กับเราเสมอ เขาไม่ไปไหนหรอก
มัน
เหมือนกับที่พี่อะ
มันรู้สึกผิดตรงที่ว่า
อืม
ทำไมหนูไม่ตัดอคติโดยที่แบบว่าหนูทะเลาะกับแฟนมันไง
ลูกตัดตรงนี้ไปน้องมิ้นพี่เชื่อว่า
แล้ว หนูไม่ได้ไปเผาเขาด้วยนะพี่
สิ่ง อืมอืมก็อาจจะด้วยเหตุผลส่วนตัวเราอะหรือเปล่า
มันก็เลยแบบ ใช่มันหลายๆอย่างมันก็เลยยังไม่กล้าออกมาเล่าเพราะเราก็นึกถึงมันเหมือนกันนะนึกถึงสภาพมันที่เราไปนอนอยู่นึกถึงแบบหลายๆอย่างอะ
อืม อืมอืม ความสัมพันธ์ของครอบครัวเนาะน้องมิ้นพี่จะบอกเลยว่า อย่างที่พี่บอกไปเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ว่าคงจะเคยได้ยินแล้วว่าพี่เขาไปสบายแล้วนั่นเท่ากับว่าพี่เขาอยู่ในจุดที่ตัวของพี่เขาปลดจากทุกอย่างมีแต่ความสุขและเขาก็กำลังมองเราลงมาอยู่ด้านล่างด้วยความห่วงใยถึงแม้จะคุยกันไม่ได้หรอก แต่พี่เชื่อว่าสายสัมพันธ์ของครอบครัวใจของเราเนี่ยยังคงสื่อกับเขาได้เพียงแค่เราตอนนี้กำลังคิดถึงเขาอยู่ในสมองเนี่ย ก่อนที่จะ เอ่ยออกมาเป็นคำพูดผ่านปากมาเนี่ยพี่เขาก็รับรู้แล้วล่ะว่าเราอยากจะขอโทษพี่เขาและผมก็เชื่อเหลือเกินว่าพี่เขาให้อภัยเรา
อ๋อ ค่ะ
เพราะฉะนั้น เราเนี่ยคนที่อยู่ จะต้องต่อสู้กับชีวิตต่อไป นะฮะไม่ว่ามันจะผ่านอะไรก็ตามแต่ผมเชื่อว่าพี่เขาคนนี้ เขาอยากจะเห็นการเจริญเติบโตของเราแล้วก็ไปในทิศทางที่ดีถึงแม้ว่าเราจะอายุ30กว่าแล้วก็ตามแต่
ค่ะ
ทำบุญให้พี่เขาบ่อยๆนะฮะผมเชื่อว่าสายสัมพันธ์ยังไงก็ตามแต่ถ้าชาติหน้ามีจริงเนี่ย
ค่ะ
เราได้กลับมาเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนกัน
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ตั้ม
สู้ๆกอดๆโอโอนะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
เราต้องมีกำลังใจเพราะพี่เชื่อว่าพี่ของน้องมิ้นเนี่ย เขาไม่อยากเห็นน้ำตาของน้องมิ้น
ค่ะ
พี่เข้าใจว่าเรื่องนี้มันอาจจะกระทบกระเทือนจิตใจน้องนะทุกท่านผมก็คงจะปลอบใจได้ประมาณหนึ่งเพราะผมเอง
ค่ะ
ก็มีช่วงหนึ่งที่แบบ เข้าใจอ่ะเคยอยู่กับเฝ้าแม่มา
หนูโอเค
ผมอยู่กับแม่มาที่โรงพยาบาลจนวินาทีสุดท้ายอ่ะที่เราคุยกันว่าบางคนเนี่ยคนไข้อยู่ได้ด้วยเครื่องช่วยหายใจ ผมอยู่จนเครื่องช่วยหายใจของแม่ผมอ่ะ มัน ปี๊ดยาวๆ
ใช่ใช่
คือแบบ
ใจมันหายแวบไปเลย
แต่ผมเชื่อว่าแม่ก็คงจะพูดเหมือนกับที่ผมพูดบอกน้องมิ้นแหละแม่อยากจะมาเป็นให้ผมเป็นตัวแทนของแม่ก็ได้นะมาบอกกับคนอื่นๆว่าเฮ้ยไม่เป็นไรเราต้องสู้นะคนที่อยู่เป็นกำลังใจให้
ค่ะ
บางคนที่อยู่ในช่วงเนี้ย เขาอยากจะมีชีวิตอยู่มากๆ แต่อีกหลายคนที่อาจจะอยู่ในช่วงวัยคึกคะนองวัยร้อนแล้วแบบตัดสินปัญหาด้วยกันผมไม่ต้องพูดอะไรเยอะคงจะเข้าใจผมอยากจะให้น้องๆกลุ่มนี้มาอยู่ตรงจุดเนี้ยจะรู้ว่าการรักษาชีวิตให้เราได้ต่อสู้ต่อไปมันมีค่ามาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้องมิ้นต้องสู้นะเพื่อพี่ชายของน้องมิ้นโอเค
สู้ค่ะ สู้ๆค่ะขอบคุณค่ะพี่ตั้ม ขอบคุณค่ะ
ดีๆนะฮะ เดี๋ยวผมดึงสมาธิสติกลับมาก่อน
<chuckles>
<laughs> คิดถึงแม่จะร้องไห้เหรอเอา
โอเคค่ะ
มา สุดท้ายแล้วขอบคุณด้วยสำหรับเรื่องราวเรื่องนี้นะกับการนอนเฝ้าพี่นะฮะนี่โชคดีนะ สิ่งที่น้องมิ้นเห็นเนี่ยที่ว่าเป็นขาดำๆน่ะที่ยืนอยู่ข้างเตียงอ่ะ เขาหันหน้าเข้าหาเตียงดีที่เขาไม่ได้หันหน้าออกมาจากเตียงถ้าเขาหันหน้าออกมานั้นเท่ากับเขามองมิ้นอยู่เลยนะ
ใช่
เอา เก่งเก่งเก่งมากลูกนะวันนี้ทำหน้าที่ได้ดีเล่าเรื่องได้ smooth แล้วก็รายละเอียดชัดเจนได้บรรยากาศดีมากแล้วก็เรื่องของความรักของครอบครัวนะฮะหวังว่าเราจะเป็นคนที่น่ารักของทุกๆคนรวมจนถึงในห้องแชทนะครับขอบคุณเขาให้กำลังใจหนูเยอะมาก
ค่ะขอบคุณมากๆขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ได้จ้า โอเค ครับ
สวัสดีค่ะ
เจอกันจ้าสวัสดีจ้า